น้องอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวแม่วัดตัวให้ก่อน น้องนุ่นหนูเงยคอสิคอหนูมีไหมเนี่ย อันนี้มีคอไหมคะแม่ดูก่อน อันนู้น ก่อนนะคะลูก เดี๋ยว ฮึบ ว้ายพี่เจนดีๆก่อนสิคะลูก ทำไมพี่เจนทำด่างนี่ ปึ๊บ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 เอาเข้าๆนะคะ
เข้าปากแล้ว
เข้าปากไปเร็ว ทางนู้นพี่เจนวันนี้มี FC นะคะเขาทักมาใน inbox เนาะเขาก็จะส่งเสื้อ แล้วก็ส่งปลอกคอมาให้น้องนุ่นน้องเจนแต่แม่วัดตัวหนูก่อนนะลูก เขาวัดกันอย่างนี้ไหม เอ๊ะอย่างนู้น โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูก อย่าเพิ่งไปเล่นกันสิลูก พี่เจนอย่าไปนำน้องก่อน น้องอยู่เฉยๆก่อน จะได้เรื่องไหมเนี่ย น้องอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวแม่วัดตัวให้ก่อน เอาไปเจ็บปากจะเร็ว เดี๋ยวมันบาดปากนะลูก ดีๆก่อน ดี บึ้ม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 โอ้ยนู่นยังพอได้นะไอ้เจนนี่มันจะได้ไหม อันนู้น ก่อนนะคะลูก เดี๋ยว ฮึบมาดีๆก่อนลูก ห้อย ห้อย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  ให้ความร่วมมือหน่อยที่ดีๆเราจะทำอะไรกันก็ไม่รู้ เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้เอาเข้าปากไปเร็วมั้ง มือก็จับอีกมือก็วัด เด็กๆก็ทำอะไรกันนะ เดี๋ยวอันนี้มันจะเลื่อนได้ค่ะไอ้มา สายอันเนี้ย ทางโน้นหนูเงยคอสิคอหนูมีไหมเนี่ย อันนี้มีคอไหมคะแม่ดูก่อน อ้าวคอหนู แน่นไปไหมลูก ต่อไปก็จะเป็นพี่เจน ว้ายพี่เจนดีๆก่อนสิคะลูก ทำไมพี่เจนทำด่างนี่ รวดเร็วว่องไว ด่างนี้เลย นี่เลยพี่เจนพี่เจนก็จะตัวผอมกว่าน้องนุ่นหน่อยเนาะ ประมาณนี้ค่ะ รัดคอก่อน เมมไว้ก่อนนะคะ14เท่ากับ35ปึ๊บ ปึ๊บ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 เอาเข้าๆนะคะ
เข้าปากแล้ว
เข้าปากไปเร็ว สิมชงสิมช่อยยังไงกันล่ะนะพี่เจนปึ๊บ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  เดี๋ยวขอแม่แป๊บนึงลูกพี่เจนเดี๋ยวให้ความร่วมมือแป๊บนึง โอ้ตายแน่นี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 ่ อ้าว เท่านี้ค่ะ แม่กระช้าเนาะมาจับไม่ถนัดนะคะน้องเจนเนาะ น้องเจนก็จะสรุปว่า รอบตัว35เซนเท่ากับ14นิ้ว ส่วนน้องนุ่นเอาใหม่ รอบตัว39เซน เท่ากับ 15.5 15.5 นิ้วนะคะ
ขอบคุณแฟนเพจ
ขอบคุณแฟนเพจก่อนค่ะลูกพี่เจนมาขอบคุณคุณสมรักก่อนค่ะที่เขาจะส่งเสื้อแล้วก็ปลอกคอให้หนูนะคะ <laughs> พี่เจนจ๋า ขอบคุณก่อนลูกไม่เอาไม่เอาพี่เจนไม่เอา พี่เจนไม่ขอบคุณเหรออ่ะ พี่เจนไม่ขอบคุณก็ให้น้องนุ่นนะ ขอบคุณคุณสมรักก่อนนะคะเขาจะส่งเสื้อกับไอ้ ที่ผูกคอมาให้หนูกระดิ่งกระดิ่งอะลูก <laughs> พี่เจนไม่เอาหนูก็เป็นตัวแทนพี่เจนนะคะเป็นตัวแทนหมู่บ้านขอบคุณคุณสมรักมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ส่งปลอกคอแล้วก็เสื้อมาให้หนูนะคะ ถ้าส่งมายังไงแล้วหนูจะมาใส่ให้แฟนเพจดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะน่ะพี่เจนน่ะอย่างนั้นน่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะหนูพี่เจนไม่เอาอะไรละ ขอบคุณค่ะ